สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกคุณนายตื่นสายสีแดง สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สีนี้สวยแล้วก็สดมากๆนะคะ นี่น่ารักน่ารักกำลังบานสะพรั่งเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ จะปลูกดอกคุณนายตื่นสายเหมือนกันนะคะ สีนี้สีแดง สีแดงสวยสดแบบนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ 25 กิ่งราคา 100 บาทรวมค่าส่งค่ะ 25 กิ่ง 100 บาทรวมค่าส่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากปลูกเยอะๆเลยนะคะ สั่ง100กิ่งราคา 270 บาทรวมค่าส่งเท่านั้นนะคะ100กิ่ง 270 บาทรวมค่าส่งเท่านั้นนะคะ โทรศัพท์เบอร์โทร 081-400-7137 นะคะ โทรสั่งกันเข้ามาได้เลย หรือว่าจะมาดูดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะนะคะ ทักไลน์กันมาก็ได้นะคะ Line @yung ใส่เครื่องหมายแอดก่อนนะ แล้วใส่ yung ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวยุ่งสอนปลูกค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย